สวัสดีครับวันนี้ เราจะ ไปพบกับเด็กติดยาคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาแบบไม่เอาอะไรเลยครับ และในตอนนี้เขาได้เข้ามาอยู่รั้วมหาวิทยาลัย เขายังทำตัวเหมือนเดิมตั้งแต่ มัธยมถึงปัจจุบันนี้ เราจะไปสัมภาษณ์ครับเขายังตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับเด็กติดยา
โอ้ย
ใคร อ่ะอะไร
คุณรู้สึกไงครับที่การดื่มเหล้าของคุณทุกวันครับ
สรุปกูใช่ไหมเนี่ย ฮะ
รู้สึกยังไงครับ
มันเป็นแนวอะ
มันเป็นแนว
มันเป็นแนวของเขาค่ะต้องเข้าใจ
แล้วคุณดูดบุหรี่วันละกี่กี่ซองครับ
ไม่ดูด
ไม่ได้ดูด
ไม่ไม่ดูน้อยค่ะประมาณสามสี่ซองค่ะ
แต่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  คุณรู้สึกยังไงกับการดื่มเหล้าครับ
ผมรู้สึกว่าเป็นลูกผู้ชายในตัวของเองครับ
อ๋อ แล้วคุณไม่คิดว่าพ่อกับแม่คุณจะเสียใจเหรอครับ
เขาปรงนะครับเขาคิดมากครับ
อ๋อ แล้วแล้วคุณคิดว่าคุณจะปรับตัวได้ไหมครับ
ได้ครับตอนนี้ไม่ไม่กินแล้วฮะ
ตอนนี้ไม่กิน
รู้สึกรู้สึกว่าเอียนมาก
เอียน
เบื่อแล้วเรา
เบื่อแล้วเหล้า
อืมเรียนดีกว่า
แล้วบุหรี่คุณดูดไหมครับ
ไม่ดูดครับ
อืม
ไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด
แล้วตอนนี้การเรียนของคุณไปถึงไหนแล้วครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ drop ไว้หนึ่ง
drop ไปหนึ่งวิชา
ค่า วิชาไอเขียนโปรแกรมครับ
อืม
คาดว่าจะติด F อีกหนึ่ง
อ๋อวิชาอะไรครับ
การตลาดจ้ะ
การตลาด เอาละครับเมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์ คุณบอสไปแล้วแล้วคราวนี้เราจะมาถามความเห็น ของเพื่อนกันว่า เขาจะรู้สึกยังไงกับ คุณบอสครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ห้องนี้ครับ สามทับ อ๋อขอไปครับห้าทับหนึ่งครับเชิญครับ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงครับ เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องเพื่อนของคุณบอสนะครับเราจะมาถามความคิดเห็นของเขาแต่ละคนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบอสนะครับ เอาคนแรกครับจรูนครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยมอยู่ฝึกฝนอยู่ในธรรมะ มาโดยตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆนี่เขาเป็นผู้ดีคนหนึ่งครับ เราคุณผมอยากรู้ว่าคุณคิดยังไงกับคุณบอสครับกับการดื่มเหล้ากับการอะไรสัมมาเลเทเมาของเขาครับ
อ๋อ ผมว่าเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะผู้ชายทุกคนต้องดื่มเหล้าครับ
ครับแล้วคุณคุณจะมีวิธี ปรับปรุงในจะบอกเขาว่าควรปรับปรุงตรงไหนบ้างมีไหม
อันนี้ต้องให้เขาตัวเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณจรูน
ครับผมครับ
เราต่อไปครับเราจะไปถามคุณ เอ่อ
ต้นน้ำครับ
ต้นน้ำครับ คุณต้นน้ำคิดยังไงกับคุณบอสครับที่เขาดื่มเหล้าแล้วสำเร็จเทเมาติดยงติดยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เห็นว่าเขาคบเพื่อนสองคนนะครับ ชื่อก๊อฟกับชื่อแป้ครับ ก็มันเป็นกับที่ตัวคนนะครับ ผมว่าเป็นที่ตัวคนนะครับ เป็นกับสันดานนะครับ
อืม
ต้องเข้าใจนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับก็ได้ทราบกันแล้วว่าเพื่อนครับเพื่อนของคุณบอสเขารู้สึกยังไงกับกับเขาเดี๋ยวเราจะไปถามคนที่สำคัญที่สุดครับ ระหว่างเพื่อนเขากับคุณบอสครับคนนี้เราต้องไปติดตามมันเพราะเขาอยู่ข้างนอกแล้วครับนะครับและตอนนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนคุณบอยคนที่เขาสนิทที่สุดนะครับเคยดื่มเหล้าด้วยกันเคยไปไหนมาไหนก็ด้วยกันครับ
เพื่อนที่รักเลย
คน เขาก็คือคุณบอยครับบอยโอบอยครับคุณมีความรู้สึกยังไงกับคุณบอยในการดื่มเหล้าของเขาครับ
การดื่มเหล้าผมว่ามันก็ไม่ดีต่อสุขภาพครับ ควรจะหันมาแบบดื่มนม นิสิตไทยดื่มนมเหมือนที่ผมเคยทำโปสเตอร์เอาไว้ในห้อง
อืม ครับ โอเค อืม
น่าจะดีกว่าทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วย
เหรอครับ
ถ้าคุณเอาตังค์ซื้อเหล้าอย่างเงี้ยซื้อนมเยอะแต่ว่า
อืม อืม
คุณจะพูด
แต่ก่อนผมก็อาจเคยแบบ
พูดความเท็จครับ การพูดความเท็จเป็นเป็นบาปนะครับ
พลาดไปดื่มเหล้าอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยไทยเดนมาร์กอยู่ในใจผม
ครับ แล้วคุณตอนนี้คุณเลิกยังครับ
ผมเลิกแล้วครับ ผมรับภารกิจใหม่
อ๋อแล้วคุณจะมีวิธีบอกเพื่อนคุณยังไงครับ
ก็แล้วแต่เวรตามกรรมอะครับ
อ๋อตามไปตามกรรม
ครับ
โอเคครับ
ครับคงจะบอกไม่ได้ครับมันขึ้นอยู่กับใจเราครับ
ครับ ครับผม อืม
ผมบอกไม่ได้ครับถ้าบอก
นะฮะ
ครับ
แล้วอาจจะมีปัญหาก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าเพื่อนคุณบอสกับคุณบอสเขามีความรู้สึกกันยังไงแล้วก็เราช่วงต่อจากนี้ไปเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ
แม่ร้านรู้ให้เลย
ครับและตอนนี้เรามาอยู่กับคุณบอสอีกครั้งนึงครับเราจะถามความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกยังไงกับความเห็นของเพื่อนเขาที่พูดกันเกี่ยวกับเขามาเมื่อกี้นะที่เราไปสัมภาษณ์มาคุณรู้สึกยังไงครับกับเพื่อนกับความคิดเห็นของเพื่อนคุณ
อ๋อต้องขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆให้ความเห็นกับผมอะไรอย่างนี้เออโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุดครับปรับตัวอะไรอย่างนี้โอเคครับ
คุณสัญญานะครับคุณจะปรับตัว
ครับ
ครับแล้วเราจะติดตาม
ผมจะไม่ผมจะไม่กินเหล้าอีกแล้วครับ
ครับ
ผมสัญญาครับ
ผมจะไม่กินเหล้า
หนึ่งเอ้ยหนึ่งสองอาทิตย์พอ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์พอ
อ๋อช่วงสอบพอดีนะฮะ
ต้องสอบพอดี
ครับเดี๋ยวเราจะติดตามชีวิตของคุณไปตลอดนะครับตลอดเวลาสองอาทิตย์นี้เราจะติดตามของคุณ
ปิดเทอม ปิดเทอมพอ ครับ
ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ครับในรายการของเราวันนี้ได้เดินเงินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับเราเราจะขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับอย่างเป็นทางการครับ
คอร์ปอเรชั่น
สโมสรเชลซีฟุตบอลคลับครับ เอ่อบริษัทซัมซุง
อาดิดาส
อาดิดาสนะครับ และสุดท้ายเราขาดไม่ได้ครับ เครื่องอุปกรณ์การถ่ายทำครับ Canon ครับ ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในวัน ศุกร์หน้าครับสวัสดีสวัสดีครับ